Map คิตตี้เขากลับมาแล้วค่ะ ขออภัยด้วยนะคะน้องๆที่พี่แป้งทำคลิปช้าพอดีไปข้างนอกมา และมันคือกระเป๋าสะพายข้างคิตตี้สุดน่ารักนะคะ เขาแจกแค่ ห้าหมื่น ชิ้นเท่านั้น แนะนำให้น้องๆต้องมีกันเลยนะคะ เพราะมันเป็นคิตตี้ที่เป็นลิขสิทธิ์แท้ของ rare โคตรๆเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยนะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมพร้อมกับเล่นให้น้องๆดูและชี้จุดให้ดูเลยค่ะ ว่าของอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะ เขาจะมาฉลองข่าวว่าคิตตี้ได้ครบรอบ ห้าสิบ ปีแล้วเรียบร้อย และ quest แรกนั่นก็คือ ให้น้องๆตามหาสัญลักษณ์หรือของนะคะ ที่เป็นคิตตี้นะคะน้องๆเดี๋ยวพี่แป้งพาไปดูค่ะ ทั้งหมด สิบ ชิ้น และชิ้นที่สองนะคะ ให้น้องๆทำการซื้อนะคะ สิ่งของหรือของตกแต่งที่เป็นปาร์ตี้คิตตี้ทั้งหมด สิบ ชิ้นค่ะ และอันที่สามนะคะที่เป็น quest นี้นะคะน้องๆจะต้องสะสมเพชรทั้งหมด สี่พัน เพชรนะคะ ตอนที่ยังอยู่ในอีเวนต์นี้ค่ะ ซึ่งสามารถเปิดหีบทั่วไปแล้วก็แบบเออมีเพชร drop มาให้น้องๆได้เช่นกัน หรือบางคนรีบก็สามารถเติม Robux เพื่อทำการซื้อเพชรเขาก็นับเหมือนกันค่ะ และ quest สุดท้ายก็คือน้องๆจะต้องซื้อฟอร์เต้นลำคิสตี้ทั้งหมด หนึ่ง อันค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าของแต่ละอย่างอะไรหาตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้าง ให้น้องๆนะคะ ไปที่เมืองคิตตี้นะคะน้องๆจากนั้นให้ขึ้นบันไดตามพี่แป้งมาได้เลย เมื่อเราขึ้นมาปั๊บให้น้องๆขึ้นไปชั้นสองของตรงนี้นะคะ ที่เป็นบันไดสีม่วง จะมีฟอร์คิตตี้ให้น้องๆซื้อต้องใช้เพชรทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ น้องๆก็จะได้ quest ที่สี่ quest สุดท้ายไปเลยค่ะ และ quest ที่สองจะอยู่ที่เดียวกันนะคะน้องๆสามารถซื้อของตกแต่งตรงนี้ได้นะคะ ซื้อให้ครบ สิบ ชิ้นนะคะ ซื้อของถูกๆก็ได้นะคะน้องๆก็จะได้ quest ที่สองไปเลยค่ะ และ quest ที่หนึ่งนะคะ ให้น้องๆออกมาข้างนอกนะคะ ซึ่งอยู่ในเมืองนี้นี่แหละ ให้น้องๆนะคะ หากล่องที่มันเรืองแสง มันจะอยู่ตาม obby ค่ะน้องๆ มันจะเป็นกล่องเรืองแสงแบบนี้ ซึ่งน้องๆนะคะ จะต้องหาทั้งหมด สิบ อันนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งพาไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะ มันจะเป็น obby เหมือนกันนะคะน้องๆ มันจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ พยายามหาของที่มันเป็น obby อะไรเงี้ย หรือกล่องที่เป็นหีบที่มันสะท้อนแสงอะไรแบบนี้นะ ฝั่งตรงข้ามก็มี รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ บอกเลยว่ามันโคตร rare นานๆทีจะมีนะ